วิดีโอนี้จะแสดงนะครับว่าหากเกิดไฟดับระหว่างทางที่ตัว mechanic ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง home นะครับ หลังจาก power on นะครับขึ้นมาเรากด reset ก่อนนะครับ เรากด start นะครับปุ่มนี้ ตัว mechanic จะเลื่อนเข้า home อัตโนมัตินะครับ ลองดูนะฮะ เลื่อนเข้า home อัตโนมัติแล้วหยุดนะครับ ระหว่างนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ชิ้นส่วนของ กลไกจะต้องเข้า home อัตโนมัติทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มั่นใจว่าตำแหน่งที่เราจะเคลื่อนที่ไป ได้ตามระยะทางที่ เราต้องการทุกครั้งนะครับ ตัวนี้เข้า home นะฮะสังเกต เข้า home ถ้าเข้า home เสร็จปุ๊บไฟจะติดนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่คือเข้า home เสร็จแล้ว เราก็จะมากดสวิตช์ตัวนี้ นี่ครับ mechanic ก็จะเลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการคือ 400 มิลลิเมตรนะครับ เราดึงกลับนะครับตัวนี้ เข้ามาที่ home นะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ